หมอไปยืนไปแนะนำเครื่อง ทางนี้ดีกว่านี่มั้ง
ครับ
จะได้เห็นนี่เสายาวแค่ไหน เอาพี่จะกดแล้วนะ
ครับ ผมกดไปแล้วนะครับ
ยัง มันก็เป็นสีแดงอยู่อ่ะต้องกดสีแดงออกอ่ะ
ตัวเลขขึ้นนะครับผมขึ้น
อ๋อเหรอคะขอโทษ
เอาควันจะขึ้นข้างบนเลยครับผม เห็นไหมครับ ครับข้างบนเลยครับ ครับเตารุ่นนี้จะดีครับผมเพราะว่ามันจะไม่มีควันรบกวนครับผมข้างบนครับผม ครับ นี่คือเตากลั่นยาครับน้ำใกล้แล้วครับผม ครับน้ำใกล้แล้วเนี่ยเริ่มจับก้อนแล้วครับผม ครับเริ่มแล้วครับนี่ระบบน้ำหล่อเย็นครับผม ครับใกล้แล้ว ใช้เวลาอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงครับน้ำยาถึงจะไหลครับผม ครับ ใกล้แล้วครับใกล้ได้ที่แล้วอันนี้ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วครับ
แล้วยาตัวนี้มีสรรพคุณอะไรบ้างคะหมอ
รักษาโรคมะเร็งครับแล้วก็ล้างสารพิษ ถ้าเอาตัว ตัวยังไม่ผสมเนี่ยสามารถไปกัดหูดกัดไฟพวกพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ครับถ้าเราผสมน้ำเจือจางเนี่ยจะรักษาพวกมะเร็งพวกน้ำเหลืองพวกนี้ได้ครับแล้วก็ พวกที่เป็นมะเร็งน้ำเหลืองจะดีมากครับ โรคกระเพาะบางคนก็ว่ารักษาได้ครับผม ก็ตามที่ใช้มารักษาได้หลายโรคเหมือนกันครับผม
อืม แล้วสูตรยาตัวนี้หมอได้มาจากที่ไหนอะคะ
เป็น เป็นสูตรหลวงปู่ฝั้นครับตัวนี้ครับผมแต่ก่อนหลวงปู่ฝั้นท่านป่วยแล้วก็มีเทวดามาบอกครับผมท่านใช้ดินปืนครับผมไปแช่น้ำกินแล้วท่านเลยคิดสูตรขึ้นมาที่ว่ามาทำครับผมผมเคยบวชอยู่สิบหกพรรษาเลยทำมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ ครับท่านก็ได้ผลดีครับผม
อ๋อ ได้ผลดีนะคะ
ครับก็ทำมาเรื่อยๆเลยครับก็โด่งดังมากยาตัวนี้ผมรู้จักกันหมดครับ
ชื่อยาอะไรคะคุณหมอ
ยาส้มครับ ที่ท่าน
อืม
ตั้งไว้ว่ายาส้มแต่ผมมาเปลี่ยนว่ายาน้ำมรกตครับ เพราะว่า มันเป็นน้ำออกมาใสๆครับมรกตครับมรกตนี่หมายความว่ามีคุณค่าครับผม
อ๋อ ค่ะนี่คุณหมอจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่อะคะในการสกัดอะ
ก็ประมาณที่จริงแล้วถ้าไฟไม่พอก็หนึ่งวันหนึ่งกับอีกหนึ่งคืนครับผม
อ๋อแล้วหม้อนี้ของคุณหมอนี่เนี่ยด้วยอุปกรณ์แบบนี้นี่คุณหมอต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะประมาณน่าจะประมาณ
ครับ ก็คงจะถึงตอนเช้าครับผม
คืนนี้น่ะเหรอคะ
ครับ ครับทำ
คุณหมออยู่ถึงเช้าเลยเหรอคะ
ทำทีนี้ต้อง ทั้งเตรียมของก็ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งครับ
ตอนนี้มียอดจองเข้ามาหรือยังคะคุณหมอ
จะได้ ก็ยังครับเลยครับช่วงนี้ยังไม่ได้นี้เลยครับผมยังไม่ได้โปรโมท
ไม่ได้ทำนานแล้วใช่ไหมคะ
ครับมีแต่สั่งเตาครับเตาให้สั่งกันหลายคนแล้วครับผม
อ๋อ
สั่งให้ผลิตเตาให้
ค่ะคุณหมอขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับ